ครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับห้องคนรักสุขภาพนะครับแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยพวกเราได้โชคดีนะครับซึ่ง สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวข้องโดยตรงกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่วันนี้ในพวกเราทุกคนเผชิญกันอยู่นะครับแต่ว่าต้องเรียนว่าวันนี้นะครับมีข้อมูลเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับเกี่ยวข้องกับ เอนไซม์ทางธรรมชาตินะครับหรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระธรรมชาติที่ร่างกายของมนุษย์เนี่ยผลิตขึ้นมาเองได้อยู่แล้วนะครับแต่เราจะพบว่าพอเราอายุมากขึ้นนะครับสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มนี้เนี่ยนะครับมีสภาวะการผลิตในร่างกายของเราลดลงนะครับซึ่งมีผลต่อโรคต่างๆรวมถึงการขจัดเชื้อไวรัสต่างๆและก็การฝังตัวของเชื้อไวรัสในไขมันด้วยนะครับซึ่งสารชนิดนี้เราเรียกว่า Glutathione GPx นะครับหรือ glutathione peroxidase นั่นเองนะครับ ที่ตรงให้เห็นนี่คือรูปแบบของ โมเลกุลนะครับของ glutathione peroxidase นะครับทำไมสารชนิดนี้ถึงสำคัญมากนะครับถ้าวันนี้เราดูจากตารางของสารต้านอนุมูลอิสระครับจะแบ่งเป็น2สีก็คือสีส้มแล้วก็สีเทานะครับต้องมาดูอย่างนี้นะครับว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยแบ่งเป็น2จำพวกนะครับ1เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายขาดไม่ได้นะครับถ้าร่างกายขาดสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้เราจะเสียชีวิตทันทีนะครับสาร3กลุ่มนั่นหมายถึง SOD Catalase และสารกลุ่มที่สำคัญที่วันนี้เราจะพูดถึงกันก็คือ Glutathione GPx นะครับเมื่อไหร่ที่สาร3กลุ่มนี้เนี่ยครับหมดสภาพหรือว่าเสื่อมสภาพไปนะครับเราจะต้องหาสารต้านอนุมูลอิสระสำรองนะครับเพื่อเติมเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของโคเอนไซม์คิวเทนกลูตาไทโอนเป็นสารสกัดจากเคมีนะครับแล้วก็พวกวิตามินต่างๆนะครับแต่นะครับวันนี้เราได้ทราบแล้วนะครับตั้งแต่ท่านดร.ซุนนี่ได้บรรยายให้เราฟังตั้งแต่ต้นนะครับว่าวันนี้เราสามารถที่จะเปิดสวิตช์นะครับรหัสพันธุกรรมนะครับและสามารถทำให้สาร3กลุ่มนี้สามารถกลับมาผลิตได้เหมือนตอนที่เราแข็งแรงที่สุดนะครับในร่างกายเดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อนนะครับว่าสารสามกลุ่มนี้เนี่ยจะทำให้เกิดการลดลงในร่างกายได้อย่างไรนะครับซึ่งต้องบอกว่า ถ้าเราจะเห็นสัญญาณเตือนนะครับว่าถ้าเราทานยาปฏิชีวนะเยอะๆนะครับทานยากลุ่มพาราเซตามอลเยอะๆนะครับแล้วก็ กลุ่มที่ออกกำลังกายหนักแบบนักกีฬาอาชีพนะครับกลุ่มที่โดนรังสี X หรือรังสีเอ็กซเรย์นะครับหรือรังสี UV มากเกินไปก็จะทำให้เกิดการลดของกลูตาไทโอนได้นะครับกลุ่มที่ดื่มเหล้านะครับกลุ่มที่ดื่มคาเฟอีนคือกลุ่มกาแฟเยอะๆและที่สำคัญนะครับกลุ่มที่สูบบุหรี่เยอะๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้สารกลุ่มนี้ในร่างกายเนี่ยมีสภาวะลดลงนะครับแล้วก็การใช้งานของสารกลุ่มนี้ก็จะส่งผลมากนะครับเมื่อไหร่ที่มีการลดของสารกลุ่มนี้เกิดขึ้นนะครับจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายนะครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับในอดีตเนี่ยพบเรื่องหนึ่งครับที่สำคัญเขาบอกว่า สารกลุ่มที่เป็นกลูตาไทโอนเนี่ยนะครับเขาเป็นสารกลุ่มที่มีคุณค่าสูงมากๆนะครับและสำคัญด้วยการที่มนุษย์จะมีอายุยืนมากๆนะครับ ก็ต้องทำให้ร่างกายเนี่ยมีสารกลุ่มนี้นะครับอยู่ในเซลล์ของร่างกายในปริมาณที่สูงนะครับถึงจะส่งผลทำให้มนุษย์อายุยืนนะครับ แล้วก็เราก็ค้นพบอีกนะครับว่ากลุ่มที่ผลิตสารกลูตาไทโอนต่ำ นะครับก็จะทำให้อายุสั้นลงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นผลต่อเนื่องซึ่งเราเห็นกันชัดเจนเลยนี่ถือเป็นสารกลุ่มหนึ่งครับที่ร่างกายมนุษย์ผลิตมาเพื่อให้เราเกิดกระบวนการชะลอวัยให้เสียชีวิตช้าลงครับแต่เรามาดูหน้าที่สำคัญก่อนนะครับของสารกลุ่มนี้นะครับ สารกลุ่มนี้ถูกผลิตมากนะครับในเซลล์ของตับนะครับของปอดของม้ามของตับอ่อนนะครับแล้วก็ เลนที่อยู่เกี่ยวข้องกับระบบตาทั้งหมดนะครับซึ่งสารทั้งหมดนี้ อวัยวะเหล่านี้เนี่ยครับจะผลิตสารนี้มากโดยเฉพาะในปอดในม้ามนะครับแล้วก็ในไตเพราะสารกลุ่มนี้เนี่ยคือสารกลุ่มที่ทำหน้าที่4อย่างนี้นะครับให้จำให้ดีนะครับสารกลุ่มนี้คือกลุ่มที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับเป็นสารกลุ่มที่กระตุ้นเม็ดเลือดขาวนะครับเพื่อทำให้เกิดการต่อสู้กับเชื้อโรคและเชื้อไวรัส ฟังดีๆนะครับสารกลุ่มนี้เป็นสารกลุ่มที่กระตุ้นนะครับ Glutathione GPx เนี่ยเป็นกลุ่มที่กระตุ้นนะครับทำให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียและสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายรวมถึงเซลล์มะเร็งด้วยนะครับ ลองนึกดูนะครับว่าถ้าเรามีสารกลุ่มนี้ลดลง นะครับถ้าเราสารกลุ่มนี้ลดลงนั่นหมายถึงเราจะมีการติดเชื้อจากเชื้อไวรัสได้โดยเฉพาะในปัจจุบันนะครับมีงานวิจัยค้นพบในกลุ่มของ A ไวรัสนะครับซึ่งนี่คือตระกูลโคโรนาทั้งหมดนะครับ ตระกูลโคโรนาคือใครบ้างนะครับเมอร์ ซาร์แล้วก็โควิดนะครับซึ่ง ทั้ง3กลุ่มนี้นะครับเกี่ยวข้องกับการลดลงของกลูตาไทโอนโดยตรงนะครับเพราะว่าถ้าเชื้อไวรัสเหล่านี้ไม่ถูกเม็ดเลือดขาวออกมากำจัดเชื้อไวรัสเหล่านี้จะฝังตัวในไขมันของร่างกายและสามารถกระจายตัวและแพร่พันธุ์ในร่างกายของเราได้นะครับกลูตาไทโอนในระดับที่สูงถึงจำเป็นมากๆนะครับที่เป็นส่วนที่จะช่วยให้เราสามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาวมาฆ่าเชื้อไวรัสเหล่านี้ได้รวมถึงเซลล์มะเร็งด้วยเราถึงได้เห็นกลุ่มหนึ่งครับว่าถ้ากลุ่มนี้มีกลูตาไทโอนลดในร่างกายมากเท่าไหร่นะครับเราจะเห็นความผิดปกติของเซลล์เม็ดเลือดขาวเวลาเราไปตรวจเลือดนะครับโดยเฉพาะใน เม็ดเลือดขาวในกลุ่มที่กำจัดเชื้อโรคที่มีความสัมพันธ์กับเม็ดเลือดแดงนะครับฉะนั้นการเพิ่มขึ้นของกลูตาไทโอนเป็นส่วนที่สำคัญนะครับ นี่คือแค่กลุ่มของไวรัสนะครับแล้วก็เชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียต่างๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเจ้าตัวกลูตาไทโอนเนี่ยสามารถที่จะจับและทำลายพวกสารพิษต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสารกลุ่มโลหะหนักนะครับที่เกิดขึ้นจากยาฆ่าแมลงนะครับที่เกิดขึ้นจาก ปุ๋ยเคมีนะครับเกิดขึ้นจาก PM 2.5 แล้วก็มลภาวะทางอากาศทางน้ำต่างๆนะครับสารแปลกปลอมเหล่านี้เนี่ยนะครับ จะต้องถูกกำจัดโดย สารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มของ Glutathione GPx เท่านั้นนะครับนี่คือหน้าที่ที่2ของเขานะครับแล้วต้องบอกว่าสารต้านอนุมูลอิสระนี้เนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์แรงมากๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าสารกลุ่มนี้นะครับจะช่วยให้ เม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยนะครับมีสภาวะดีนะครับและก็เป็นสารกลุ่มต้านการอักเสบด้วยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกลูตาไทโอนเนี่ยนี่คือ anti inflammation นะครับนี่คือสารกลุ่มที่ช่วยร่างกายของเราต้านการอักเสบนะครับฉะนั้นปราศจากสารกลุ่มนี้หรือสารกลุ่มนี้ลดลงมากในเซลล์ของร่างกายจะเกิดสภาวะการอักเสบในเซลล์ที่สูงนะครับซึ่งสารกลุ่มนี้จำเป็นมากที่ต้องทำให้เขาฟื้นกลับมาทำงานปกติเหมือนตอนที่เราเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญครับสารกลุ่มนี้นะครับยังเป็นสารกลุ่มที่ช่วยทำให้ DNA เนี่ยครับเกิดการซ่อมแซมตัวเองได้ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดการควบคุมของโปรตีนและเอนไซม์ต่างๆซึ่งเป็นตัวสำคัญที่เชื่อมต่อกับ DNA ของเราและทำให้ DNA ของเราเกิดการซ่อมแซมได้เห็นไหมครับว่ากลูตาไทโอนเนี่ยมีความสำคัญต่อร่างกายของเราอย่างไรนะครับซึ่งวันนี้นะครับสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือ สิ่งที่กำลังเกิดผลกับคนไทยทั้งประเทศนะครับนี่คือโควิด -19 นะครับนี่กลุ่มของ A ไวรัสนะครับฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านดูวันนี้นะครับนี่คืองานวิจัยนะครับซึ่งผมอาจจะได้พูดถึงคราวที่แล้วซึ่งงานวิจัยนี้เกิดขึ้นในกลุ่มของ A ไวรัสและเป็นงานวิจัยที่เกิดขึ้นในการวิจัยของโรคเมอร์และซาร์ทำไมผมถึงยกตัวอย่างโรคเมอร์และซาร์ครับกลุ่ม A ไวรัสอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนี้นะครับ มีอยู่3กลุ่มนะครับคือเมอร์ซาร์แล้วก็โควิดนะครับแต่อยากให้ทุกท่านรู้ว่ากลุ่มคนที่เสียชีวิตมากที่สุด นะครับที่มีอัตราการเสียชีวิตมากที่สุดคือเมอร์และซาร์นะครับไม่ใช่โควิด -19 นะครับแต่นะครับการลงของกลูตาไทโอนในร่างกายสามารถทำให้โควิด -19 สามารถทำลายเนื้อเยื่อปอดเนื้อเยื่อตับและเนื้อเยื่อสมองซึ่งอวัยวะเหล่านี้มีไขมันเยอะนะครับฉะนั้นการฝังตัวของโควิด -19 ในร่างกายของเรา นะครับก็สามารถที่จะเกิดขึ้นสูงแล้วก็ทำให้เราสามารถมีโอกาสเสียชีวิตได้ง่ายนะครับซึ่งจริงๆรัฐบาลเรารู้เรื่องนี้อยู่แล้วสาธารณสุขเรารู้เรื่องนี้อยู่แล้วแต่เราไม่สามารถทำอะไรได้ที่จะทำให้ร่างกายของเราเพิ่ม Glutathione GPx ได้ ต้องเรียนว่าวันนี้นะครับทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้เป็นกลุ่มคนที่ถือว่าโชคดีที่สุดในประเทศไทยเพราะการค้นพบสวิตช์ที่เรียกว่าสวิตช์การกระตุ้น Epigenetics นะครับนั่นคือสวิตช์ของ Nrf2 นะครับซึ่งเป็นการพบแรกและเป็นนวัตกรรมเปลี่ยนโลกเมื่อเรา สามารถปลดสวิตช์ของ Nrf2 ขึ้นมาได้นะครับเราจะสามารถทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับผลิตสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่ม Glutathione ได้ถึง 300% ซึ่งเกิดขึ้นจากงานวิจัยที่เป็น peer review งานวิจัยนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับต้องบอกว่าทุกท่านที่ได้โปรเทนดิ้มมาแล้วเกิน1เดือนนะครับขอให้ทุกท่านรู้ไว้เลยว่าท่านโชคดีมากๆนะครับซึ่งวันนี้เซลล์ของท่านสามารถกระตุ้น Glutathione ได้ถึง 300% แต่สิ่งที่สำคัญนะครับวันนี้อย่าหยุดทานเพราะว่า Glutathione จะมีสภาวะลดลงทุกๆวันของร่างกายนะครับลดลงตามอายุของเรา การควบคุมระดับของ Glutathione โดยการทาน Nrf2 ในทุกๆวันจะทำให้เกิดอัตราการเพิ่มของ Glutathione ถึง 300% และนี่คือสิ่งที่จะทำให้เราส่งผลในการที่ทำให้ เชื้อไวรัสโควิดนะครับ ถูกการกระตุ้นจาก Glutathione และกระตุ้นเม็ดเลือดขาวและสามารถมากระจัดเชื้อไวรัสกลุ่มที่เป็น A ไวรัสกลุ่มนี้ได้ก่อนที่ถูกฝังตัวในไขมันในส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะครับต้องบอกว่าวันนี้สำคัญที่สุดและพวกเราเป็นกลุ่มแรกของประเทศไทยที่โชคดีที่สุดและพวกเราจะเป็นกลุ่มที่ปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับอยากให้ท่านช่วยกันรณรงค์นะครับเผยแพร่ความรู้นี้ให้มากที่สุดนะครับให้กับเพื่อนๆทุกคนได้รู้และนี่คืองานนวัตกรรมเปลี่ยนโลกนะครับและงานวิจัยหนึ่งเดียวในโลกที่สามารถทำให้ร่างกายของมนุษย์กลับมาผลิต Glutathione เหมือนตอนที่เราเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งและปริมาณเพิ่มขึ้นถึง 300% ในประวัติศาสตร์ทางการแพทย์ยังไม่มีสารอาหารอะไรก็ตามนะครับที่สามารถกระตุ้น Glutathione ได้ถึง 300% และนี่คือนวัตกรรมหนึ่งเดียวของโลกนะครับที่สามารถทำให้เรากระตุ้น Glutathione เพื่อที่จะทำให้เรามีร่างกายที่สามารถปกป้องตัวเราเองจากเชื้อโควิดได้นะครับและนี่คือ the only one in the world ครับ We are biohackers ขอบคุณครับ